ก่อนที่จะรับชมคลิปอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้พี่ใหญ่ด้วยนะครับ ส่วนถ้าใครอยากได้รับข้อมูลข่าวสารที่รวดเร็วยิ่งขึ้นอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่เอกจะมาแนะนำเก้ามือถือที่มีการลดราคาแบบหนักมากๆนะครับ ก็จะมีในส่วนของร้านค้าของทาง Lazada แล้วก็ Shopee เป็นหลักนะ ต้องบอกว่าถ้าใครซื้อมือถือในช่วงของวันที่ แปด เดือน แปด นี่คือคุ้มค่าที่สุดแล้วในรอบเดือนนะ เพราะว่าแคมเปญประจำเดือนของเขานั่นก็คือแคมเปญ แปด เดือน แปด นั่นเอง รับรองได้เลยว่ามือถือที่พี่ใหญ่มาแนะนำวันนี้ราคานี่คือถูกแบบสุดติ่งแน่นอน ต้องบอกก่อนว่าในเรื่องของสเปคนะครับ แล้วก็รีวิวการใช้งานต่างๆ อาจจะไม่ได้พูดถึงในคลิปนี้นะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป เฉพาะแนะนำรุ่น เก้า รุ่นนี้ก็กินเวลาไปเยอะมากๆแล้ว เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พี่ใหญ่จะมาแนะนำรุ่นแรกกันเลยนะครับ นั่นก็คือรุ่น Vivo V สิบเจ็ด นะครับ Vivo V สิบเจ็ด เนี่ยปกติราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้พี่อยากจะมาแนะนำโปรโมชั่นโดนๆนะครับจากทาง Shopee นั่นก็คือโปร แปด เดือน แปด ราคาที่เพื่อนๆสามารถซื้อได้ในวันนี้ราคาเพียงแค่ เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ราคาไม่ได้แพงเลยเพื่อนๆ เพื่อนๆจะได้ตัว แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกนะ โอ้โห ต้องบอกว่าราคานี้คุ้มค่าแน่นอนเพื่อนๆได้ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิก ขนาดของหน้าจอตัวนี้ก็ขนาดกำลังพอดีกันนะ หกจุดสี่ห้า นิ้ว ตัวนี้ก็ราคา เก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคานี้มีเฉพาะวันนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเป็นสาวกของ vivo อยากจะได้กล้องที่ถ่ายรูปสวยๆ ถ่ายรูปตอนคืนได้แบบแจ่มๆเนี่ย แนะนำว่า vivo V สิบเจ็ด ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย นี่คือตัวแรกนะส่วนตัวที่สองนะครับก็ยังคงอยู่กับค่าย vivo เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือรุ่น vivo S วัน Pro นะครับ ตัวนี้ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลยนะ วันนี้โปรแปดเดือนแปดเนี่ย Shopee เขาจัดเต็มมากๆเพื่อนๆ ราคาวันนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ จุดเด่นของตัวนี้ก็คือในเรื่องของกล้องนั่นเองเพื่อนๆ กล้องหลังมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ กล้องหลักเนี่ยความละเอียดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซลเลย ตัวนี้มาพร้อมกับ แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาไม่เกิน เจ็ดพัน บาทเนี่ย ใครเป็นสาวกของ vivo ตัวนี้ก็ถือว่าถ่ายรูปสวยเหมือนกันนะ อ่า ราคา หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยต้องบอกว่าน่าจัดน่าตำมากๆ ตัวเครื่องนี้ต้องบอกว่าสวยเลยนะตัวนี้ มาถึงตัวที่สามนะครับ เป็นทางค่าย Samsung นะฮะ ก็คือรุ่น Samsung Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด เอ ห้าสิบเอ็ด เนี่ยตอนเปิดตัวนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเลยนะ ตัวนั้นจะเป็นตัว แรม แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ วันนี้โอ้โหลดหนักมากเพื่อนๆ โปรปกติที่พี่เอกเคยเห็นนะที่ทาง Lazada เขาลดเนี่ยจะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาท โปรนั้นก็ว่าถูกมากๆแล้ว วันนี้นี่คือถูกกว่าเดิมอีกเพื่อนๆ ราคาของเจ้าตัว Samsung Galaxy เอ ห้าสิบเอ็ด วันนี้นะครับอยู่ที่ เจ็ดพัน เก้าร้อยเก้าสิบ บาท โอ้โห ต้องบอกว่าลดเยอะมากๆ ตัวนี้จะเป็นตัว RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ตัวเนี้ยหน้าจอของเขาคือเด่นมาก ตัวนี้หน้าจอเป็น Super AMOLED นะครับ แล้วก็ ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอตัวนี้เป็น Full เอช ดี Plus แล้วก็ ซี พี ยู เนี่ยจะเป็นตัว Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง นะฮะ ถ้าใครในเรื่องของการใช้งานทั่วไปเล่นเกมก็ได้ ถ่ายรูปก็เจ๋งนะฮะสำหรับตัว A ห้าสิบเอ็ด ตัวนี้ ราคาวันนี้ไม่แพงเลย เพื่อเราก็ถูกที่สุดเท่าที่เบียเคยรีวิวมาเลยนะ หลัก เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ถ้าใครเป็นสาวกของ Samsung ซื้อตัวนี้รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะไม่ผิดหวังแน่นอน ถ่ายรูปกลางคืนนี่คือแจ่มฝุดๆไปเลย ตัวต่อมานะครับจะเป็นทางค่าย Infinix เพื่อนๆนะก็คือ Infinix Hot เก้า นั่นเองนะ Infinix Hot เก้า เนี่ยตัวนี้ราคาปกติแล้วจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ปกติแล้วเนี่ยแบรนด์นี้จะลดราคาตัวเครื่องเนี่ยไม่เกิน สองร้อย บาทเพื่อนๆเขาจะลดอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย บาท แต่ว่าวันนี้คือลดเยอะมากๆ Infinix Hot เก้า เนี่ยเพื่อนๆซื้อวันที่ แปด เดือน แปด ราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จุดเด่นของตัว Infinix Hot เก้า ตัวนี้ก็คือในเรื่องของหน้าจอ หน้าจอคือใหญ่มากๆ หน้าจอขนาด หกจุดหก นิ้ว โอ้ย ต้องบอกว่าใหญ่มากๆจริงๆ แล้วก็ในเรื่องของความละเอียดหน้าจอตัวนี้เป็นความละเอียด เอช ดี Plus นะครับ เพื่อนๆดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ในส่วนของกล้องเนี่ย กล้องเป็น เอ ไอ นะครับ Quad Camera มีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวเลยนะ แบตเตอรี่เนี่ยก็ถือว่าอึดเอาการเลยทีเดียว ตัวนี้มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์นะครับ ในส่วนของ แรมกับ ROM เนี่ย ตัวนี้มาพร้อมกับ แรม สี่ ROM หกสิบสี่ นะครับ เพื่อนๆสามารถใส่ micro เอส ดี card เพิ่มเติมได้สูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิกกันเลยทีเดียว ใครงบน้อยงบจำกัดอยากจะได้สายโซเชียล สายดู YouTube สายใช้งานทั่วไปนะครับ ตัว Infinix Hot เก้า ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้ดีมากๆ ตัวต่อมานะครับเป็นทางค่าย Oppo นะฮะ นั่นก็คือรุ่น Oppo A เก้าสิบเอ็ด เอ เก้าสิบเอ็ด เนี่ยตอนเปิดตัวราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะฮะ วันนี้โอ้โหลดหนักมากเพื่อนๆ ปกติที่พี่เอเคยเห็นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ ที่มีการลดราคาลงมา แต่ว่าวันนี้โอ้โหลดเยอะมากเพื่อนๆ ราคาวันนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง เท่ากับว่าเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดไปทันที หนึ่งพัน บาทนะฮะ จุดเด่นของตัว Oppo A เก้าสิบเอ็ด เนี่ยก็คือในเรื่องของกล้องนะครับ กล้องตัวนี้ถ่ายรูปสวยมากโดยเฉพาะหมวด Beauty หน้านี้เนียนกริบแบบดูดีเป็นธรรมชาติมากๆ แรมตัวนี้มาพร้อมกับแรม แปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็กล้องของเขาเนี่ยต้องบอกว่ามีให้ครบเลนนะ มีทั้งหมด สี่ ตัว ความละเอียดสูงสุดจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ แต่ที่สำคัญเลยเนี่ยตัวเครื่องของเขามี VOOC Flash Charge สามจุดศูนย์ มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครเน้นในเรื่องของการชาร์จไวชาร์จเร็วนะครับ ตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลย ตัวต่อมานะครับจะเป็นทางค่ายเสี่ยวหมี่นั่นเองนะครับ นั่นก็คือเจ้าตัว Redmi Note แปด Redmi Note แปด เนี่ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆ ตั้งแต่ตอนเปิดตัวจนมาถึงปัจจุบันนี้นะ รุ่นที่มีการ flash sale เนี่ยจะเป็นตัว RAM สี่ ROM หกสิบสี่ นะ เอาราคาเปิดตัวกันก่อน เปิดตัวเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ วันนี้โปร แปด เดือน แปด Lazada จัดให้เพื่อนๆนะครับ ราคาอยู่ที่ สาม มพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท เท่ากับว่าเพื่อนๆจะรับส่วนลดไปทันที หนึ่งพัน บาท จุดเด่นของเจ้าตัวนี้ต้องบอกว่า โอ้โห แทบจะบอกว่าเด่นทุกอย่างเลยก็ว่าได้นะครับ เจ้าตัว Redmi Note แปด ตัวนี้นะ กล้องก็มีมาให้ทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ เรียกได้เลยว่าครบเลนส์ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล หน้าจอก็ถือว่าขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ อยู่ที่ หกจุดสาม นิ้ว แต่ว่าหน้าจอของเขาเนี่ย ความละเอียดเป็น Full เอช ดี Plus เลยนะ สามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี แล้วก็หน้าจอของเขาเนี่ยมีการครอบทับด้วยกระจก Corning Gorilla Glass ห้า อีกต่างหาก ถ้าใครเป็นสายเกมนะครับ ซี พี ยู ตัวนี้ถือว่าเล่นเกมดีมาก อ่า Note แปด ตัวนี้นะฮะ ซี พี ยู ใช้เป็นของ Snapdragon หกหกห้า เพราะฉะนั้นแล้วใครเป็นสายเกมตอบโจทย์ได้เลยว่าเล่นเกมลื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ พอร์ตชาร์จตัวนี้เป็น Type C อีกต่างหากนะ นอกจากนี้แล้วด้านหลังตัวเครื่องของเขาก็ยังเป็นกระจก Corning Gorilla Glass ห้า ครอบทับมาทั้งด้านหน้าด้านหลังเลย นี่คือมือถือที่พี่เอกถือว่าคุ้มค่ามากๆในเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ ถ้าใครเป็นสาวกของเจ้าตัว Note แปด ตัวเนี้ยรับรองไว้เลยว่าไม่ผิดหวังนะครับ ตัวต่อมากลับมาที่ Samsung กันหน่อยเพื่อนๆนั่นก็คือตัว Samsung Galaxy เอ เจ็ดสิบเอ็ด นะ ราคาตอนเปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ วันนี้ลดลงไปเกือบ สามพัน บาทเลยนะ ราคาโปร แปด เดือน แปด วันนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ โอ้โห ต้องบอกว่าราคานี้น่าจัดน่าตำกันอีกแล้วเพื่อนๆ เอ เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยหน้าจอของเขาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว แน่นอนว่าจอของเขาเนี่ยเป็นจอ Super AMOLED นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องของสีสันความสดใสสบายใจหายห่วงได้เลย ใครชอบดู YouTube ดูคอนเทนต์ต่างๆนะครับ เจ้าตัวนี้โอ้โห ความละเอียดหน้าจอ Full เอช ดี Plus นะครับ สามารถดู YouTube ได้ที่ความละเอียดสูงสุดจะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี ในส่วนของ ซี พี ยู นะครับ เอ เจ็ดสิบเอ็ด ตัวนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆนะ ซี พี ยู ตัวนี้ใช้เป็นของ Snapdragon เจ็ดสามศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเจ้า ซี พี ยู ตัวนี้มันค่อนข้างแรง ใครเป็นสายเกมต้องบอกว่าตัวนี้สามารถตอบโจทย์ได้แบบลื่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ แถมตัวเครื่องของเขาเนี่ยยังรองรับ Super Fast Charge อยู่ที่ ยี่สิบห้า วัตต์อีกต่างหาก การสแกนลายนิ้วมือเนี่ยเป็นการสแกนลายนิ้วมืออยู่บนหน้าจอด้วย ตัวต่อมานะครับเป็นตัวสุดท้ายแล้วสำหรับวันนี้นะครับนั่นก็คือเจ้าตัว Redmi เก้า นั่นเองนะรุ่นที่มีการปรับลดราคาลงมานะครับจะเป็นตัว RAM สี่ ราคาปัจจุบันณวันนี้นะจะอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับซึ่งปรับลดราคาลงมาจาก สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งวันนี้โปร แปดเดือนแปด แน่นอนหรอว่าพี่จะไม่แนะนำแน่นอนเพื่อนๆเพราะว่าราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นี่คือยังไม่โดนใจนะครับวันนี้แนะนำร้านค้าอีกร้านหนึ่งราคาจะเหลือแค่ สามพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท แต่ก็คือเพื่อนๆจะได้รับส่วนลดไปทันทีประมาณพันกว่าบาทเลยนะอ่านับจากราคาเปิดตัวตั้งแต่ตอนแรกๆ ราคาวันนี้นะครับอยู่ที่ สามพันสองร้อยยี่สิบเก้า บาท เพื่อนๆจะต้องใช้คูปองส่วนลดช่วยนะ คูปองส่วนลดเนี่ยเพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปดูที่ลิงก์ที่พี่ใหญ่แปะเอาไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆจะซื้อได้ในราคา สามพันสอง สองสองเก้า ถ้าหากว่าใส่โค้ดแล้วมันใช้งานไม่ได้แสดงว่าโค้ดตัวนั้นหมดไปเรียบร้อยแล้ว เพื่อนๆจะต้องซื้อในราคา สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซึ่งมันก็จะแพงกว่าเดิมประมาณ สามร้อย นะฮะเจ้าตัว Redmi เก้า นะฮะ สเปคของมันเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะ ถ้าเปรียบเทียบกับในเรทราคาไม่เกิน สี่พัน บาทนะครับ Redmi เก้า เนี่ย ซี พี ยู ใช้เป็นของ Helio จี แปดสิบ นะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับ RAM สี่ ROM หกสิบสี่ เรื่องของหน้าจอเนี่ย ตัวนี้ขนาดหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้วนะฮะ หกจุดห้าสาม นิ้วนี่คือขนาดกำลังพอดีไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไป ที่สำคัญเลยความละเอียดหน้าจอเป็น Full เอช ดี Plus เพื่อนๆสามารถดู YouTube ที่ความละเอียดสูงสุดได้จะเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ ในส่วนของกล้องมีมาให้ครบเลนทั้ง สี่ เลนเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักกล้อง depth กล้อง macro หรือแม้กระทั่งกล้อง wide นะครับ ก็มีมาให้ใช้งานกันอย่างครบๆเลยทีเดียว ในส่วนของกล้องหน้าเนี่ย ตัวนี้ความละเอียดอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพัน กับอีก ยี่สิบ มิลลิแอมป์นะครับ ตัวเครื่องเนี่ยสามารถรองรับชาร์จเร็วได้ สิบแปด วัตต์อีกต่างหาก และนี่ก็คือโปรโมชั่นดีๆนะครับ โปร แปด เดือน แปด ที่พี่เอกแนะนำมาทั้งทาง Shopee แล้วก็ Lazada เพื่อนๆสนใจตัวไหนเนี่ยสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ราคานี้นะฮะ ราคาถูกๆทุกรุ่นที่พี่เอกพูดมามีเฉพาะวันนี้วันเดียวเท่านั้น สำหรับใครที่สนใจสินค้านะ สามารถสั่งซื้อที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลย ลิงก์ที่พี่เอกแปะเอาไว้เนี่ยสแกนผ่านทุกร้านค้าแล้วรับรองได้เลยว่าเพื่อนๆจะได้รับสินค้าที่เป็นของแท้แน่นอน ชื่นชอบรุ่นไหนนะครับ อย่าช้าวันนี้มันราคาถูกจริงๆเพื่อนๆ โอเคสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่กำลังหาซื้อมือถือดีๆสักเครื่องในราคาที่ไม่ได้แพงนะครับสำหรับคลิปนี้จบการรีวิวเพียงเท่านี้ต้องขอบคุณทุกท่านเลยที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับ สวัสดีครับ